สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ มื้อนี้ก็เลิกงานมาครับ ค่ำเติบแล้วล่ะ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนกล้วยหลังบ้านเนาะครับเนาะ ก็เป็นสวนกล้วยหอม เป็นพื้นที่เหลือหลังบ้านครับ ก็ประมาณเจ็ดแปดเหง้านี่แหละครับ เจ็ดแปดกอ ก็มีกล้วยหอม ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักนาวแซมไว้เนี่ยเนาะครับเนาะ มีบักม่วงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเครือกล้วยครับ เครือกล้วยหอม เครือหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดหวีครับ ก็มีหลายเครืออยู่พุ้น ค้ำอยู่พุ้นครับ นี่ครับ ปลูกไว้ แต่ว่าแลงนี้ผมก็สิมาเซาะนะครับ หรือว่ามาตัดหวีกล้วยนะครับเนาะ ไว้ถ้าบ่ม ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ เครือนี่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์เท่าใดครับ ก็สิตัดบ่มนะครับเนาะ ค่อยแซะเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าผมตัดไว้แต่มื้อวานแล้ว ให้มันนั่นสะเด็ดยางไว้ หวีแรกมีสี่หน่วย บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ ช่วงนี้ ซุมมื้อนี้มันถอกก่อนฝนสิมา แล้วก็หักไปก็หลายหลายเครือครับ หักไปก็หลายเครือ เพราะว่าลมพายุเข้า ตอนนั้นผมบ่ได้ค้ำ ผมมันก็ห้องก็เลยค้ำไว้นี่ครับ อันนี้มื้อวานผมเอาลงสองเครือ ต้นนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเด้ครับ ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ใส่ ได้จักหวี ได้สี่หวี สี่หวีกับสี่หน่วย หวีนี่ก็สิบ่ได้นี่ดอกครับ เพราะว่ามันหัก หน่วยมันหัก จักเป็นอิหยัง สารอาหารบ่ถึงหรือใดบุ หน่วยมันขาดนะ จอมกวน สองตัว นี่ก่อนเนาะ ตัดเห็ดปุ๋ยมันคือเก่าครับ ตัดใส่เงามันนี่ละ โอ้หวีนี่สุกแล้วครับ โอ้เครือนี่ สุกแล้วสุกแล้ว จับซอยนะครับผม เอาออกจากทางก่อน ตัวนี้น่าจะบ่ได้บ่ม น่าจะขายอัน นี้ได้เลย
กินได้ไหม
จำหน่ายได้เลย มันหักไหม มันถือลมพายุ ช่วงลมแห้งๆอ่ะ
อือฮึ
เอาให้พี่ให้น้องใส่กล้องให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆนะ หวีใหญ่อยู่เลยครับ เป็นกล้วยหอมทอง เนี่ยคือจังสิ เห็นบ่ครับ หวีนี่ก็หน่วยหัก4หน่วย อาจับตีไว้ หน่วยหัก4หน่วย มันสิสุกค่าเครือเหรอ
แม่
ตีนะเฮาลงหมู่บ้าน หน่วยมันหัก นี่จะห้างนกมาเฮ็ดใส่โอ้ช่วงมื้อนี้นี่บ่หักบ่วะ มาจับ หน่วยจับไปดีๆนะ
อือฮึ
ตุ้มมันเขียวอยู่บ่เท่าไหร่อะ จับดีหน่อย ขาดวะ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไกลๆหน่อย อย่าเบิ่งอีก งามครับ เดี๋ยวชุ่มสิซื้อปุ๋ยมาใส่ อ่ะจับดีๆหน่อยนี่ ต้นนี้ตัดกันทีเดียวนะ เดี๋ยวนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ถ้ามันได้เข้าในกล้อง เสียงอันเขาเจ้าเผาถ่านเตาชีวภาพดังแฮงนะครับ เป็นมลภาวะทางเสียงครับ
ยุ่งเหรอ
ยุงกัด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สปายยับออกลูก
ไปยังลูก
ยับออกยับออก
ลงมาพี่มาลูกมา มาพี่ลูกมา ไปนั่ง
กล้วยมันก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
อย่าเฮ็ดกันลูก
โอ้ยุงไหม อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับ อันนี้มันก็พอสมบูรณ์ นะครับ กล้วยหอมทองครับ จากสวนกล้วยหลังบ้านนะครับ อาจสิบ่เห็นนะครับ มันมืดครับผม กะฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อครับ ช่อง YouTube ปลาปิรันย่า ชาแนล ครับผม กะขอขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ